สวัสดีครับ พบกับรายการพี่หมีทีวีรายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับ หลังจากที่ไม่เล่นมาพักใหญ่ <laughs> สุดท้ายก็ต้องกลับมาเล่นนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับเด็กเกรียนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสนุกสักแค่ไหน แต่ก็ไปรับชมกันได้เลยจ้า
โอเค
มาเลย โอ้โห ด่านเหี้ยอะไรเนี่ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยใครอะ ใครอยู่ข้างๆอะ
ไหน โอ้โหกูเกิดคนเดียวด้วย
แน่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว อ้าว ไอ้จริง ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอา เอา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 
ผีชาติชั่วเล็งใครไม่เล็ง
เอาชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยมันอยู่กับกู
โอ้ย
โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว เอ้า มีคนออก
มีอะไรดีบ้างเนี่ย
เสียงหัวใจหายแล้ว ซ่อมละ
เข้าตู้นะ
เฮ้ยอย่าเข้าตู้ดิ
ไอ้ ไอ้มีเปิดเข้าตู้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตร
อุ้ย
อืม
เอ๋อ
อืมอืม
เอ๊ะ
เดี๋ยวอะไรก็จุกไปสิ
มาตีละครั้งอ่ะ
อ้าว
มาตีละครั้งวัดข้าง
หมูเลย อุ้ย อุ้ย โง่
เฮ้ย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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมา ไม่รู้
ไอโดน เฮ้ย เสียงใช่
เสร็จแล้ว
เสียงโคตร
โอ้ โอ้ my god เฮ้ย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  perk แมน perk แมวทำงาน หายไปแล้ว เฮ้ย ใครวิ่งมา ใครวิ่งมา
อุ้ยไอ้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
อะไร ซ่อมอยู่ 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 ซ่อมอยู่
ไม่นะ มันจะพัก มันอยู่ไหนวะ มองไม่เห็น อย่ามาต้องเป็นด้วยวะไม่เข้าใจ
ป๊อปอยู่กับเพื่อนเนี่ย
เออซ่อมไปซ่อมไป
อยู่กับใครอยู่กับใครบอกด้วยดิ
เดี๋ยว ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพามันมาปะเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงวะเฮ้ยเก่ง
เฮ้ย perk แมว perk แมวทำงาน
เรื่อยเรื่อย
perk แมวทำงาน perk แมว
เอ้ยจุ๊บเลยเอ้ยเก่งจริงๆเลย
เก่งนี่
อะไรไม่ได้เลยโง่
โง่ เฮ้ยตามหลังแล้วอ้าว
โง่ เก่งนี่ไม่ได้เลย โอ้ ย เก่งจริงๆเลยเราเก่งนี่เอาไปเด็กเลยไม่ได้แล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยเครื่องข้างบน โอ้ย skill check กันมาทำไมเนี่ย
ชั้นล่างมันเห็นมันอยู่
โอเคโอเค เฮ้ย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 ทำไมแมวทำงานทำไมแมวทำงาน
ผมอยู่ใกล้บอลมากเลย
มันอยู่กับใครเนี่ย ได้โปรดบอกหน่อย
ไม่รู้
บอกคุณหน่อย กูซ่อมเครื่องข้างบนเนี่ยแล้วมันมันมันปิดทางออกเลย เปิดกล่องหาพยาบาลดิฮิวดิ เสร็จ
นี่ไงนี่ไงซ่อมอยู่ไปละ
เออ อย่าระเบิดนะ
ไม่ต้องกลัว
ข้างหลังมึงเนี่ย ข้างหลังมึงเนี่ย
โง่โง่โง่
โง่ โง่ เอ้ยเอ้ยโดนโง่ เออ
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 เก่งไปดิเก่งไปดิเก่งไปดิ มันตามไปแล้วมันตามไปแล้วมันตามไปแล้ว
ตามไป
ตามบอลนั่นแหละ
โอ้โน
เครื่องจะเสร็จยังเมื่อกี้
ใกล้แล้ว สวย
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 นู้น
นู้น ต้องมีคนโจ๊กอ่ะ ต้องคนที่เป็นบอล
เออ stun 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 หลบดิหลบ
เอาแล้วเพื่อนนะ
มาตามข้างหลังอยู่นั่นน่ะ
เห็นเห็น
วิ่งเลยไปแล้ว
กลับมาวนกลับมาประตูจะเสร็จแล้วไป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  ไป ไปเร็ว ออก เย้
เออ โอ้
โอ้น่ากลัวจริง
โอ้โหไอ้เหี้ยด่านนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย
สิ่งก่อสร้าง ชั้นใต้ดิน
โอ้เกิดหน้าประตูเลย
เฮ้ย เฮ้ยบอลมองเห็นเพื่อนนะ เฮ้ยมองเห็นทุกคนเลย
อยู่ไหนอ่ะ
ใครอยู่ชั้นบนนะ
ไม่รู้
ใครอยู่ชั้นล่างนะ
ไม่รู้ อยู่ข้างล่างเนี่ยซ่อมเครื่องอยู่เห็นไหมเนี่ย
เพื่อนเหรอ
ระเบิดไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
พอมองเห็นแค่สองคนนะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
Ghostface ไง
เป็นไง
ตัวใส่หน้ากากขาวอ่ะ
เราใส่หน้ากาก
เออ
ผีเหรอ
เออ
หน้ากากผีเหรอ
หน้ากากขาวอ่ะ
อ๋อไอตัวแรกเหรอ
เพื่อนแม่งจุกอยู่ตรงกูเลย อีเหี้ย เพื่อนจุกอยู่รีบซ่อมรีบซ่อม
นี่ใครอ่ะ
ข้าเอง ข้ามาแล้วเฮ้ยเพื่อนเราเล่นเก่งอ่ะเนี่ย แต่ระเบิดทำไม
คนเกิดเร็วเกิน ปากคาร่า
เพื่อนเราล่วงแล้ว
โดนอุ้มแล้ว
ไม่เห็นเพื่อนเราอยู่ทิศไหน
บอลเห็นแค่ในระยะ
อือหืออีเหี้ยกดไม่ทัน
พอมี perk มองเห็นช้าลงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเพื่อนหลุดอ่ะ
ก็เพื่อนอีกคนนึงไปช่วยไงล่ะ โอเคก็ได้รัวๆเลยบัคนะ
วานะอ๋อเพื่อนเราอีกคนนึงมีไฟฉายปะวะ
สวย
ไปไปไป ทางไหนอ่ะ
บอลอยาก
ทางนู้นทางนู้นไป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  ไปไหนอ่ะ
โอ้โดนแล้ว มีตรงนั้นใช่ไหมเพื่อนเราจะไปช่วยนายเอง
เครื่องอยู่ไหนอ่ะ
เออเฮ้ยเสียงเสียง เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนล้มคอยคอยคอยส่องไฟฉายใส่หน้ามันตอนมันยกเพื่อน
ล้มดิโง่ โง่ พี่หมี
ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอย มันมา
ไปไป
มันมองเราอยู่มันมองเราอยู่
เพื่อน เจอไปจ๋ามาไหม
ไปปั่นไปปั่นไฟ
หาเครื่องปั่นไม่เจอ
เออเออเออ
เรียบร้อย
เออกูนี่เอง มันซ้ำเพื่อนมันซ้ำเพื่อน คือตอนเนี้ยเรา
โอ้
ซ่อมซ่อมซ่อม
ไม่นะเพื่อน โอ้ประมาทหมดเลยดูเพื่อน
นี่แหละทีนี้เราเจอของจริง
เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้าไม่
โอ้อยากได้ฮิว
ไอ้ ไอ้เนี่ยแหวนเนี่ยแหวนไอ้ โย่ ตาบอดไปดีโง่
อย่าวิ่งมากำลังซ่อมอยู่
ไอ้ ไอ้เนี่ยแหวนเนี่ยแหวนอ๋อ
อย่าวิ่งมากำลังซ่อมอยู่
เฮ้ยมันเล็งข้า โน ครับ พี่หมีช่วยด้วย
มาแล้ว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 
โอ้ย โอ้ย ในเรื่องไม่ได้โหดขนาดนี้นะแล้วในหนังไม่ได้โหด คิดด้วยความมีความสุข
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อย่าดิ้นเหรอ
เออ
เออ
เออกูกูนี่เอง
เอ๊ะ
มาตามบอลไปแล้วพับไม้พับไม้
เอ๊ะ
ตายตายหมดตายหมดตายหมดแน่แน่
เกมไม่มีความสมจริง เกมไม่มีความสมจริง
เออ
No
บอกแล้ว กดไว้กด spacebar ไว้กด spacebar ไว้ กดไว้กดไว้กดไว้
เร็ว
เฮ้ยมันวางมันวางมันวางมันกลับไปซ้ำ มันกลับไปซ้ำบอล
อย่าซ้ำเลย สงสารเลย
มันตามไปแล้วมันตามไปแล้วจริงๆ เพื่อน มาแตะมือหน่อย เร็ว โอ้โห
ถ้าเกิดบอลตายแบบว่าเรียบร้อยหมด
โอ้โหแล้วเพื่อนวิ่งไปทางนู้นน่ะ บอลมาช่วยหน่อย
เฮ้ย
เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยวิ่งไปไหนอะ
มาช่วยเพื่อน
โอ้โหแค่แปะมือก็ลุกขึ้นแล้วเนี่ย
No!
โอ้โหวิ่งไปไหนอะ มาแปะมือก่อน
โง่
ไม่ทันแล้วโอ้โหไอ้โง่ ไอ้โง่เอ้ยบอกให้มาแปะมือ โอ้ไอ้โง่
เล่นจริง
มึงตายไปซะไอ้โง่เอ้ย
ๆขึ้นสวรรค์แล้วขึ้นสวรรค์แล้ว
ไอ้โง่
ลาก่อนขึ้นสวรรค์แล้ว
แล้วจะไปยังไงทีเนี้ย
ขึ้นสวรรค์แล้ว
โอ้โห
บูชายัน
ไอ้บอลแล้วอยู่จะทำยังไงเนี่ยกูคานได้อย่างเดียวเนี่ย
นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ
เพื่อนนายนายให้เราหาหลุมเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ เฮ้ยหลุมหลุมหลุมอยู่ข้างหน้า อย่าอย่า เย้ รอดเว้ย วู้
อ่อนแอ
แต่ผมก็รอดนะครับ ถึงจะล้มแต่ผมก็รอด ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Dead by Daylight นะฮะ วันนี้ เกือบไม่รอด <laughs> โอเค งั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หมีด้วยแล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย จ้า